สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ แล้ววันนี้จะเป็นเรื่องราวของทีมสิงโตน้ำเงินคราม เมื่อเชลซีต้องปรับทัพเพื่อรับมือกับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก สนับสนุนโดยกองทัพอะไหล่ยนต์นำเข้าและจำหน่ายเครื่องยนต์อะไหล่และชิ้นส่วนรถยนต์ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สาม ห้า หนึ่ง เก้า สี่ สอง และ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ สี่ สาม สาม ห้า และ ไลน์ ไอ ดี แอท เค ที เอ ห้าหก เข้ามาแล้วเหมือนเดิมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานของเรากันหน่อยครับ ผ่านไปแล้ว สี่ เกมในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก เชลซีครับต้องเจอเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์มาตั้งแต่เปิดซีซั่นเลยครับ และความดุเดือดจากเมืองหลวงเนี่ยคือเรื่องที่ทำให้แบ่งแต้มให้กับคู่แข่งไปถึง สอง นัด ยังมีศึกแชมเปี้ยนลีกที่มันไม่ได้ง่ายเหมือนถ้วยคอนเฟอเรนซ์ในปีก่อนครับ มาเรสกาจำเป็นต้องโรเตชันเพื่อนำทีมไปสู่ความสำเร็จอย่างมีระบบครับ ไหลกันไปเป็นขั้นเป็นตอนเหมือนตอนคอนเฟอเรนซ์สู่สโมสรโลก และหลังจากนี้ครับโอกาสก็คือการเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก พรีเมียร์ลีกในนัดล่าสุดเราจึงได้เห็นผู้เล่นตามที่เราเห็นในเกมล่าสุดครับ นั่นคือการสร้างความแตกต่างพอสมควรเลยทีเดียวครับ เมื่อจำเป็นต้องเปลี่ยนผู้เล่นสำคัญ สาม ตำแหน่งเป็นอย่างน้อยออกจากสนาม แต่ผู้รักษาประตูยังเป็นคนเดิมครับ โรเบิร์ต ซานเชส เฝ้าเสาคู่เซนเตอร์ก็ยังยึดเอาเทรเวอร์ ชาโลบา กับโตซิน อาดาราบิโอโย แบ็คขวา แบ็คซ้ายนี่แหละครับที่จำเป็นต้องเปลี่ยน ส่งเวสลีย์ โฟฟาน่าครับที่หายเจ็บไปนานลงมาสัมผัสเกม เช่นเดียวกับทางฝั่งซ้ายก็เปิดโอกาสให้ยอเรลฮาโตได้ปรับจูนจังหวะในพรีเมียร์ลีกกันหน่อยครับ เกมในแดนกลางครับ คุมจังหวะยังเป็นคู่แกร่งคู่เดิมครับ มอยเซส ไกเซโดกับเอนโซ เฟอร์นันเดส ปีกขวาเปโดเนโต้ครับจอมขยันและปีกซ้ายส่งเจมมี่เบอร์โนกิเซนลงมา แล้วก็ให้โอกาสกับฟาคุนโดโบนานอเต้ครับเดินเกมรุกแทนที่ของโคพาเมอร์ที่ยังไม่ฟิตเต็มร้อย แล้วก็ส่งเจ้าเปโดครับยืนเป็นหัวหอกตัวเป้า ด้านเจ้าบ้านครับเบรนท์ฟอร์ดก็ใส่เกมรับตามสไตล์ครับ ห้า สาม สอง แน่นๆเลย รอสวนกลับ โดยคิดเอนดูเนี่ยโค้ชลูกนิ่งของเบรนท์ฟอร์ดที่ถูกผลักดันขึ้นมาทำงานแทนโทมัสแฟรงค์ก็ปรับเกมครับเล่นเกม pressing ในแดนกลางแบบเดียวกับที่แฟรงค์เคยใช้นั่นแหละครับ แล้วก็ยังใช้ต่อเนื่องที่สเปอร์นะสิ่งที่มันเพิ่มเติมสำหรับเบรนท์ฟอร์ดคือความดุดันในการเข้าประทะ ถึงลูกถึงคนเข้าบอลหนัก เชลซีนี่ครองเกมของตัวเองได้ไม่ถนัดครับ แถมดูแล้วก็น่าจะศึกษาวิธีการเล่นของเชลซีมาเป็นอย่างดี เพราะว่าเชลซีเนี่ยไอ้จังหวะที่จะเล่นเกมเร็วจากหลังไปหน้าเนี่ยวันนี้มันโดนวิธีการเล่นของเบรนท์ฟอร์ดเข้าสกัดหนักอย่างที่บอกไป ยังมีหนึ่งอาวุธก็คือกับดักการเช็คล้ำหน้ากับการเช็คออฟไซด์เป็นอีกหนึ่ง option ในการดักเกมรุกของทีมเยือน เบรนท์ฟอร์ดมาได้ประตูนำก่อนครับ จากจังหวะที่เชลซีนั้นลุยบุกขึ้นไปครับ แล้วเป็นทางด้านจอร์แดนเฮอร์เดอร์สันครับ ได้บอลจากกึ่งกลางสนามแทงทะลุช่องให้กับเคอร์วินชาเด้ครับ สายตาเฉียบคมมากครับสำหรับแฮนเดอร์สันและน้ำหนักยอดเยี่ยม เคอร์วินชาเด้ก็ลากบอลเข้าไปดวลกับแนวรับก่อนที่ยิงเข้าไปอย่างเฉียบขาด ครึ่งแรกเนี่ยเชลซีแทบไม่มีจังหวะที่มันจะแจ้งในการทำประตูถามว่ามีจังหวะไหมมีครับแต่ว่ามันไม่ มันไม่เป็นจังหวะที่มันยิงง่ายเลยครับ ในแนวรับของเบรนท์ฟอร์ดนี่เต็มไปด้วยพื้นที่ของนักเตะเจ้าบ้านเชลซีก็เลยจำเป็นต้องแก้เกมครับเอ็นโซมาเรสกาก็เห็นเหมือนที่พวกเราเห็นแหละครับแล้วเขาก็เลือกที่จะเปลี่ยนทันควันเลยส่งรีซเจมลงมาส่งมาร์คกูกูเรย่าลงมาสองข้างเนี่ยผมถือว่าโอเคเลยแต่การส่งไทริกจอร์จลงมาเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ แต่วิธีการของเขาครับก็คือต้องการที่จะให้เจ้าเปโดถอยลงมาเดินเกมรุกแล้วไทริกจอร์จเราเห็นแล้วจากเกมก่อนว่าลงมาแล้วทำอะไรไม่ได้ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะแต่ขวาซ้ายเนี่ยวูบวาบแหละเพราะพอเป็นกูกูเรย่าเป็นลิเจมเราเริ่มเห็นเกมรุกของเชลซีนั้นดีขึ้นอย่างชัดเจนครับบุกใส่เจ้าบ้านรัวๆเลยครับ โอเคอาจจะยังไม่ได้ประตูแต่สุดท้ายแล้วฮีโร่คนเก่ง ประจำทีมก็ลงมาในสนามครับโคพาเมอร์ ไม่ต้องฟิตก็ได้ครับแต่คนนี้ไม่ฟิตก็ดีพอที่ทำประตูได้ลงมาแป๊บเดียวครับก็วอลเล่ลูกโหม่งของจอเพโดที่มันฉลับมานะเข้าประตูไปโมเมนตัมดูเหมือนจะพลิกกลับมาครับก็ถือเป็นประตูแรก ของโคพาเมอร์ครับนับตั้งแต่เดือนมกราคมเลยทีเดียวนะที่เล่นแบบ Open Play ก็น่าจะปลดล็อกความวิตกกังวลของเขาไปได้พอสมควรเลยทีเดียว ทีนี้ในช่วงสิบนาทีสุดท้ายครับก็ส่งปีกคนใหม่นะหน้าตาคุ้นๆเหลือเกินครับอเลฮันโดกานาโชครับลงสนาม ได้โอกาสมาก็วูบวาบเลยครับเปิดบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษก่อนที่กองหลังของเบรนท์ฟอร์ดจะสกัดออกมาแล้วไกเซโดซัดสวนเข้าไปเต็มข้อเลยครับ บอลพุ่งเข้าไปอย่างสวยสดงดงามแต่เมื่อเวลายังไม่จบ เราก็ยังไม่สามารถจะปิดเกมได้ด้วยครับช่วงทดเวลาบาดเจ็บฟาบิโอคาวันโยตัวสำรองของเบรนท์ฟอร์ด ลงมาในสนามไม่ถึงสี่นาทีครับชาร์จลูกทุ่มไกลของเควินชาเดอร์เข้าประตูไป นะเขาทุ่มเข้าไปในกรอบเขตโทษครับแล้วก็คริสโตเฟอร์อาเยอร์มงเช็ดตอบให้คาวาโยแล้วตรงนั้นไม่มีใครประกบครับยิงจ่อๆครับเสมอสองประตูต่อสองกลายเป็นฮีโร่ ยิงประตูตีเสมอในนาทีที่เก้าสิบสามอีกครั้งครับที่ศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์นั้นมันจบลงแบบดราม่า อย่างไรก็ตามครับเชลซีเก็บได้หนึ่งคะแนนทำให้อยู่ในอันดับห้านะถ้าความจริงจบสกอร์แบบด้วยชัยชนะไปเนี่ยเชลซีได้เป็นจ่าฝูงนะแต่โอเคก็เข้าใจได้ครับด้วยโปรแกรมที่ต้องบุกไปเยือนบาเยิร์นมิวนิกก็ทำให้จำเป็นต้องจัดทีมแบบโรเตชันเพื่อพักผู้เล่นซะหน่อย ก็เท่ากับว่าเกมนี้ครับโคพาเมอร์ยิงประตูที่ ห้าสิบ ในระดับสโมสรได้แล้วครับ กับแมนซีหกกับเชลซีสี่สิบสี่ และนี่คือครั้งแรกที่ลงมาในฐานะตัวสำรองของเชลซีและยิงประตูได้ ส่วนชอเปโดครับก็มีส่วนร่วม ห้า ประตูใน สี่ เกมพรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้แล้วครับ สอง ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์ เทียบชั้นกับเอเดนอาซาครับที่เคยทำได้เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร โดยเชลซีครับยังไม่เคยแพ้เบรนท์ฟอร์ดในพรีเมียร์ลีกนะแม้แต่ผลเสมอนัดนี้มันก็ไม่โอเคเอาซะเลยครับ มาเยือนเบรนท์ฟอร์ด ห้า เกมเนี่ยชนะไปหนึ่งแล้วเสมอถึงสี่นัด นี่คือสิ่งที่ต้องพูดกันนิดนึงครับเรื่องของลอนดอนดาร์บี้อีกหนึ่งประเด็นที่จะบอกว่าในซีซั่นหนึ่งเนี่ยเกมทีมในลอนดอนเนี่ยจะตัดแต้มกันอยู่เสมอ แล้วปีนี้มี เจ็ด ทีมครับเตะ สิบสอง นัด สิบสอง นัดคือ สามสิบหก แต้ม หากนับคะแนนเฉพาะทีมจากกรุงลอนดอนเนี่ยใครได้รับชัยชนะเยอะสุดเก็บแต้มได้เยอะสุด นั่นคือหนึ่งในทีมที่ได้ลุ้นแชมป์เลยนะครับ แล้วผ่านไปสี่เกมแรกเชลซีเจอลอนดอนไปแล้ว ล้วนๆเลยครับ เปิดมาด้วยการเจอคริสตัลพาเลซโดนตัดไปสองแต้ม เสมอกันแบบอึดอัดในเกมแรก ก่อนที่จะบุกไปถล่มเวสต์แฮม ห้า ประตูต่อหนึ่ง แล้วก็เฉือน ใช้คำว่าเฉือนชนะฟูลแลมนะ สกอร์นะ สองศูนย์ ก็จริงแต่ฟูลแลมก็เล่นเอาหายใจหายคอยากพอสมควรเลย แล้วก็มาจบเกมด้วยการแบ่งไปหนึ่งคะแนนจากเบรนท์ฟอร์ด สิบสี่ แต้มหายไปแล้วสี่ครับ นี่คือความเหนื่อยหนักของทีมที่อยู่ในกรุงลอนดอนนะ ก็ถ้าดูจากวิธีการเล่นดูจากคุณภาพนักเตะ ก็ถือว่าเชลซีนั้นมาไกลกว่าปีที่แล้วมากครับ พอโดนนำแก้เกมก็กลับมาเหนือกว่าได้ เสียดายที่พอนำแล้วครับ ออกนำเป็นสองประตูต่อหนึ่งแล้วเนี่ย มันปิดเกมไม่ได้นะ โดนทีเด็ดบอลโบราณใช้คำนี้ได้ไหม ไอ้ลูกบอลสไตล์โยนยาวการทุ่มไกลมันเริ่มกลับมาใหม่ในฤดูกาลนี้นะครับ Agricultural Football นะ คำนี้จำไว้ให้ดี พรีเมียร์ลีกปีนี้กำลังกลับมาในเรื่องนี้ เดี๋ยวเรื่องนี้เราไปคุยกันในไลฟ์ เพราะขนาดโทมัสทูเคิลครับ ผู้จัดการทีมชาติอังกฤษยังบอกเลยว่าจะเอาวิธีการเล่นแบบนี้มาใช้ในทีมชาติบ้าง ส่วนเจตนาของเชลซีครับ การพักตัวผู้เล่นไว้ในเล่นในแชมเปี้ยนลีกเนี่ย จนส่งผลให้เกมนี้ได้มาแต้มเดียว จะไม่มีใครว่าอะไรเลยครับ ถ้าคุณสามารถสร้างประโยชน์ได้จากเกมไปเยือนบาเยิร์นมิวนิกไม่ว่าจะเป็นหนึ่งแต้มหรือคว้าสามแต้มเลย ตรงนี้ต้องมาลุ้นกัน ส่วนรายชื่อนักเตะเชลซีผมเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะรู้กันแล้วนะ แต่เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยมีใครลงเล่นบ้าง มีใครเล่นได้บ้าง คืนนี้เรามาคุยกันต่อในไลฟ์สดนะ ขยายความละเอียดละเอียดหน่อย การเผชิญหน้ากันระหว่างบาเยิร์นกับเชลซี มีอดีตอะไรที่เราเคยจดจำได้บ้าง อย่างน้อยก็ครั้งหนึ่งครับ เชลซีเคยคว้าแชมป์ที่เป็นประวัติศาสตร์ของสโมสรนั่นคือแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ก็การเอาชนะเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยแหละ แถมนี้จะเป็นการกลับมาเจอทีมเก่าของนิโคลัสแจ็กสัน และเขาลงเล่นได้ด้วยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆคิดเห็นอย่างไรดูว่าพูดคุยกันหน่อยครับ พูดคุยกันแล้วไม่จุใจมาคุยกันต่อในไลฟ์คืนนี้หนึ่งทุ่มครึ่ง คลิปนี้ประมาณนี้ครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ